นี่ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอฟซีทุกคนตอนนี้ขึ้นเป็นกกกกที่ซองเนาะโอ้สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกคนวันนี้ก็ดูกังป้าตอนนี้ก็โอ้ยเพิ่นขึ้นเอาดอกดอกไม้นนเนาะพี่น้องเอฟซีเอ้ยนี่ โอ้ตัวนี้ดอกราคาแพงบ่เนาะบ่คือสีเหม็นเนาะโอ้คัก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 โอ้ไปสอกคือสีไรแถวนี้เนาะปลาเถอะพี่น้องเอฟซีเอป้าเถอะคุณขืนโอ้ไล่ลีโอ้คงสืได้เงินแล้ววันนี้พอได้เงินซื้อน้ำมันเพื้นท่าได้พื้นท่าได้ เลยกันโก้ได้นี่เลยมาเลยเลยปาถูพี่น้องเอฟซีไลนยเลยปาถูทางนี้นี่เต็มเลยอ๋อปาถูปาถูไลน์ไลน์ไลน์ไลนพี่น้องเอ้ยโอ้คงสิได้เงินไลน์แล้วบ้านี้เส้นยูเว่โคนพี่น้องเอ้ย Wow. Tháng lúc tháng lúc nè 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 ninh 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 tôi ninh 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 này ninh ninh áo ninh ninh Ừ, ừ, ninh này ninh Ừ Áo ninh áo ninh ừ, áo lông ninh ninh Thôi lẽ, nè, thương này.

ปลาถูกลายลยพีน่น้องเอฟซีทุกคนปลาถั่วนะ่าจะเมนโลเส้นปลายได้พักตรงนี้เลยเม่นบ่โอ้สุนจอเลยสุนจอเลยเม่นบ่เม่นต่อเส้นปลายนี่นี่พีน่น้องเอฟซีเอ้ยปลาถูคือสิได้เงินแล้วบัดนี้เมื่อใครอยู่บ้านเนาะ สนิมกันเลยสนิมกันเลยสนิมกันเลยฟาดเถอะครบครบชัวรึไม่รึไม่โอ้นี่เงินเฮาพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวแม่ไม่ตัวผู้น้ำเบอร์สิบเปอร์เซ็นต์เบิรงกกตัวนี้อีก บิร์กสิเบิรกก็ไม่จิกตัวนี้อีกเนาะว่า,ว,าว่ามันจะมีคือกันหรือเปล่าเบลล์บ่เห็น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 แล้ว บุนเลพี่น้องเอฟซีเอ้ยไกบานนานะลยบว่าไกลฮะไกลด้ะเมนเมนเต๋อหมีนี่รถของพี่น้องเอฟซีปเถอะได้เก็บเต็มกิตาเลยว้าวได้เก็บเต็มกิตาเลยโอ้จากปุกตัว ja. นี้ก็มีข้กัเนาะ <narrower. S 2>

พ่อพ่อ,พอมีแต่อันหนึ่งแต่ว่าตัวใหญ่อี่ลีนี่อยู่นี่แต่กองมาไปอยากเห็นพี่น้องเอฟซีไปไปผักลายผักแต่จักแม่นผักมันยังมาลุนต,ต,ตนนุ้งติ้งเลยคืออีกแล้วพี่น้องเอฟซีทุกคนตอนนี้ กกที่ซอกเนาะโอ้ยอันนี้เลยเกล็ดเหรอเมินบ่ะมินเหรอฮะเกล็ดเหรอเนี่ยเฮียเนี่ยโอ้คอยตัวนี้ปฏิโหเปละลูกเออปฏิมาปอนแล้วไปโอ้โหือไปง เส้นฝ่ายนี่บางง่ายด่านี้เราดังในเรื่องนั้นเตอร์ไหนเลวไดนแลวเฮ้ยม่นปะโตเมเลยตุผูโตเมเลยโตเมโตเมเนื้อตุผูโตเมน้องอะัรนตเมบ่ฟุ้งบุเลยเนื้อบุเลย จะจาดีจิ้นเลยแซ่บแซ่บแซ่บกายพักเด้อพี่น้องเอ้ยพักที่เก็บมาได้กี่นี่ฮะมินบ่อะไรตะกันตะกอนโตกระเทยนี่ะอะไรบ่เซตเราโตกระเทยเด้อวันนี้มีผักกระเทยอีกขนาดกระตุ้นเลยตัวเมียนี่บ่

อังนันนลูกมิทิดโอนไม่เลืน่อีเนี่ตีราคาเดียวเลยติดโรเซนอ่าท่ล้วทออืมบ้ตัวแม่ประมาณไปไปลำกันไหนกอนวะกันไหนกอนตะก้อนเตก้อนะอ่าท้อยมากรตัดไม่ไม่กระตัดนะบึ้มอยเออทออ่เลยนีายแล้วนี่ยังบอทันขายเอเพื่อนผมมีสิ่งแต่ว่าเอาก็สิมเือ นั mm. uh ่งกันว่าเออโอ้ฮะเลื่องน่าเห็นแต่แกลเดินเนี่ย